สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูอีกสูตรแม่นแม่น ล่างนะคะ วันนี้มาเอาล่างก่อน เอาล่างชนก่อน ก่อนไปดูดูคำเตือนคำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลย ดูกันเลย เขียนไว้นี่นะคะ สูตรที่หนึ่ง หนึ่งตัวนี้ สองตัวนี้ สูตรที่หนึ่งเราจะใช้แสนหนึ่งครั้ง หมื่นหนึ่งครั้ง พันหนึ่งครั้ง บวกหน่วยล่างหนึ่งครั้ง ร้อยที่สี่ หนึ่งครั้ง บวกห้าคงที่ เขียนไว้เรียบร้อยแล้ว สูตรที่สองเราจะใช้ ร้อยหนึ่งครั้ง สิบล่างหนึ่งครั้ง หน่วยล่างหนึ่งครั้ง เขียนไว้เรียบร้อยแล้ว มาดูกันเลย แปดบวกเก้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสิบ สาม เอาสามมาตัวเดียวนะคะ คือ สาม บวกสองนะคะ บวกสอง บวกหนึ่ง สามบวกสองเป็นห้า บวกหนึ่งเป็นหก บวกสองบวกหนึ่งด้วยจ้ะ ต่อมาสองบวกศูนย์ได้ศูนย์ สองบวกห้าได้ เจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ได้ศูนย์ เจ็ดบวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ เจ็ดบวกห้าได้สิบสอง เอาสองมาตัวเดียว สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ต่อมาคือสามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกสี่เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้า เอาเก้ามาตัวเดียว เก้าบวกสองเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง จะประมาณนี้ ต่อมา ต่อมา ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวก หกเป็นสิบ เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นสอง หก หกบวกสองเป็น แปดตัว แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า นั่นตัว จะลัดเอาเลย สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกเจ็ดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสอง ยี่สิบสองนะคะ เอาสองมาตัวเดียว สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ไม่ชนจับคู่กันเลย สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก หกบวก สิบหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดเป็น สาม เมื่อเมื่อ <laughs> ลงแล้วสิบ เจ็ด ห้า ศูนย์ สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็น สิบหก เอาหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ เป็นสิบ เอาแต่ศูนย์มา ศูนย์บวกสองก็ได้สอง ศูนย์บวก หนึ่งก็ได้สาม จบไปแล้ว จบไปแล้วฝั่งนี้ มา เหมือนเดิม เหมือนเดิม หลักร้อยหนึ่งครั้ง สิบล่างหนึ่งครั้ง หน่วยล่างหนึ่งครั้ง บวกกันเลย เขียนไว้เรียบร้อยแล้ว ก็คือ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกเจ็ดได้เก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง เท่ากับ x บวกหนึ่งบวกหนึ่งตัวนี้บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะ บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง หกบวกหกเป็นสิบสอง ศูนย์ไม่มีค่า เอาสองคือเก่า สองบวก หนึ่งเป็นสามบวกหนึ่งเป็น สี่ ต่อมาห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าแล้วสิบ สิบเอ็ด เป็นสิบเอ็ด เอาหนึ่งมาตัวเดียว หนึ่งแล้วก็สอง แล้วก็สาม ห้าบวกสามห้าแล้วหกเจ็ดแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบเอาแต่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่ง ห้าบวกแปดห้าแล้วหกเจ็ดแปดแล้วเก้าสิบสิบสองสิบสาม สามบวกเก้าเป็นสิบสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สามบวกสองเป็นห้าบวกหนึ่งเป็นหก หก เจ็ด แปด ไม่ชนจับคู่นะคะ มาดูพิสูจน์กันว่ามันชนกันตัวไหน กาสีแดงสิเบิดแล้ว กาสีแดงจะหมดแล้ว ไม่ชนจับคู่กันเออศูนย์นี่ไม่ชนกันได้ลืมได้ลืมดู มาที่หกศูนย์ ไม่ชน นี่ชนกันที่สอง กับสี่ สองกับสี่มาที่สี่สอง ตัวนี้ชนกันที่หนึ่ง มาที่สามหนึ่ง สามใหม่ด้วย เก้าแปดแปดเก้า ฝั่งนี้มาที่แปดกับเก้า ฝั่งนี้มาที่เก้าชนไปที่เก้าออกแปดเก้า ชนมาที่เก้า เขียนแปดด้วย ฝั่งนี้มาที่สองกับสาม ส่วนที่สองกับสี่ สองกับสี่ ส่วนสองตัวมาที่ สองหนึ่ง ฝั่งนี้มาสองสามศูนย์ไม่ชนกันเลยฝั่งนี้ ตัวนี้ไม่ชนกันนะคะ เราจับคู่ได้ ก็คือ มันมาที่สอง ศูนย์สองสามกับ หกเจ็ดแปด จับคู่กันเลยก็คือสอง จับคู่เก้าชุดเดี๋ยวให้ดูจับจับเก้าชุดให้ดู สอง หก สองเจ็ด สองแปด เออลืมเอาศูนย์ <laughs> ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สามหก สามเจ็ด สามแปด จะมาตัวไหนตัวไหน ชอบตัวไหนสำหรับแอดชอบศูนย์เจ็ดนะคะ ไปที่ศูนย์เจ็ดตัวเดียว ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ให้ซื้อนะ ซื้อได้หมดทุกตัว เอาเลขมาจับเอา ถ้ามีเลขเด่นมาจับเอาเลย ก็คือศูนย์เจ็ด มันจะมีเก้าศูนย์กับหกเจ็ดที่จะลงให้ เอาไปที่ศูนย์เจ็ดนี่แหละ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ สูตรเด่นสิบหน่วย ล่าง ดูคำเตือน ดูคำเตือน คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า